สวัสดีค่ะ อันนี้มาดูหม้อ น้ำยาขนมจีนนะคะ หม้อที่สอง หม้อแรกหมดไปแล้วนะคะ แต่เราไม่มีเวลาทำคลิป อันนี้คือหม้อที่สอง ขนมจีนนะคะ ยังไม่ได้เอาออกไปตั้ง คือช่วงเช้าเช้า เต็มนะคะ จะมีโรงทานมาเยอะ แต่ตอนบ่ายนี้น่าจะได้ตั้งแล้วนะคะ เราจะ ค่อยเอาค่อยมีเวลาบ้างแล้ว จะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ นี่นะคะ อืมดอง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 มาสืบปะ กระโดด นี่ค่ะ เครื่องนี้จะตำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะอันนี้คือเอามาปรุง ปรุงโดยผู้ใหญ่ คือเป็นเป็นเสริมนะคะ คือบางคนก็กินกินข้าวปุ้นแล้วก็ไม่ค่อยกินข้าวนะคะกับข้าวเราก็เลยไม่ไม่ค่อยได้เอ็ดผลือปัดเลอ โรงทานก็จะมีน้ำนะคะ มีลูกชิ้นแล้วก็มีไอศครีม ตอนนี้รู้สึกว่าจะจะหมดไปแล้วหลายโรงเหมือนกัน ของเราจะเป็นขนมจีน
เหลือหลายเอาเสื้อหลาย เหลือเยอะ
นับนับตีนเลยแม่แอม อ่ะข้างนอกก็เป็นผู้ชายนะคะก็ซอย ซอยเนื้อซอยอะไรเตรียมทำกับข้าว เป็นพ่อบ้าน ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เห็นเกิบคูหน้าคูตาค่ะในปังโกโก้ปีนี้นะ บุญปีนี้ค่ะ แบบนี้จังว่าบุญ
พอแล้วครึ่งแล้ว
ชาวบ้านมีส่วนร่วมเยอะมาก จะไม่เห็นก็ส่วนน้อยนิด
แกะเขาก็ล้างเลยใส่กะละมัง
อืม น้ำยาขนมจีนเป็นน้ำยากะทินะคะ
นั่นท้องเขาชุบเพิ่มเชื่อตัวนั้นละ มันเอ็ดเหลวไปแล้ว
เออเออแล้วยังเขาจุ๊บจุ๊บเจ้าเพิ่งโกโก้ยบ่
เออเออแล้วจุ๊บมันเร็วก็ได้ เออชุบตะกล้วยนะมีนั้นดอก
เออเออไม่ไรไม่ไร
ชาบก็ดอกนี่ก็พอมันอะไร
เออเออ
เพราะว่าเพิ่งมันหลายนะ
อืม
นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกองบุญก่อน กองบุญที่ถูกจัดแล้ว <laughs> นี่นะคะ เด็กดื้อเรียบร้อย หลับแล้ว น้องแอตตา เจ้าอ้วน นี่นะคะ เป็นกองบุญ อันนี้คือแต่งแล้วนะคะ แต่งแล้ว จะประดับแบบนี้นะคะนี่ เป็นผึ้งนะคะ ผึ้งเทียน ผึ้งหลวง เป็นเทียนที่เราใช้ผึ้งดีนะคะ สี สีเทียนมาทำ มาทำแบบนี้นะคะ ขาดไม่ได้ใส่กองบุญ แต่พระอาจารย์บอกว่ากองบุญที่แม่แหลมจะทำของถวายหลวงปู่นี่ไม่ ไม่ ไม่ทำก็ได้นะคะ ไม่ ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเราจะเป็นถวายพระนะคะ นะคะ นะคะ สวยงาม อันนี้ก็เป็นยายๆนะคะ คุณยายอุ่น คุณยายกลม แล้วก็คุณยายมะกกตูม ส่วนมากนะคะ ที่มา มาจัดกองบุญนี้ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของกกตูม อันนี้เป็นต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำดอกผึ้งมาติด มาติดใส่ต้นกล้วย ก็จะสมบูรณ์นะคะ เป็นกองบุญ ที่สมบูรณ์แล้วก็สวยงาม นะคะ ข้างนอกก็เป็นลำวงการกุศล โรงทานไอศกรีมรู้สึกจะยังอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดู ขนมจีน เราก็มา มาอยู่เบื้องหลังนะคะ อยู่ครัว ช่วยกันค่ะ คือปีนี้นี่บอกตามตรงว่าความเหนื่อยนี่ไม่เท่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่เหนื่อยมาก คือไม่ค่อยมี ชาวบ้านเขาลงมาช่วยเยอะขนาดนี้นะคะ ปีนี้ก็คือเยอะมาก ช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะ แล้วก็ลุล่วงไปด้วยดี พรุ่งนี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ คืนนี้จะมีหมอลำซิ่ง มารอดูขนมจีน อันนี้จะเป็นของเรานะคะ ยังไม่ได้ทำเอา เอาออกไปลงทาน น่าจะเป็นตอนบ่ายๆ คือตอนเช้าเรายุ่งๆกับการทำครัว
ข้างมือต้องจับมือ
เซอร์ระบบตีน
ยังเดี๋ยว ปรุงก่อน ปรุงก่อนได้นาทีแล้วก็
อันนี้ เท้าไก่ ตีนไก่ค่ะ กับลูกชิ้น เอามาลอย อันนี้เป็นเส้นขนมจีน แห้งนะคะ เนี่ยค่ะ คือจะแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน จะแห้ง อันนี้ประจำการอยู่ที่ครัว
สีเทียนสีเทียน
นี่นะคะ ผู้ช่วย
สาวสี
ผู้ช่วยเป็นหมดสีเทียนก็เป็น
สีเทียนก็เป็นค่ะ
เป็นไม่ได้อย่างเดียวนะคะ สวยด้วย เออ สีงามนะคะ สีจนมือเป็นระวิง
มือสาบ
จะสีแบบนี้นะคะ สีเทียนเอาผึ้งผึ้งเรานี่แหละค่ะผึ้งผึ้งหลวง ผึ้งธรรมชาติเราเนี่ยค่ะมามา อันนี้ไม่ต้องขางไฟเลย ตากแดดเอา น้ำนี่ไม่ต้องต้มนะ
ร้อนด้วยเดด
ไปเปิดอายุก๊อกกระชงกาแฟได้เลย ความร้อนนะขณะนี้นะ
รีดลงมาค่ะ รีดลงมาค่ะลงมาอันนี้แถบแถบนี้
นี่นะ
สีเทียนจะได้อายุยืนยาวคนวะ
ปะเนี่ย
เพราะว่าสีเทียนอายุจะยืนยาวนะสีสวยก็ลูกสาวสวย
เออ
นี่เหรอเขาจะว่า มีแต่ลูกสาวสวย สวย โอ้งาม
สวยงามแล้ว
ใจนิ่งได้นี่ ต้องนิ่งๆมองนี้ยังใหญ่อยู่
งามแล้ว
โอเคนะ
ทางโน้นก็เป็น ผู้ชายโซเล่กันกินข้าว ไปเบิ่งน้ำข้าวปุ้นอีกก่อน กลับมา กลับมาดูน้ำขนมจีนอีกครั้งหนึ่ง ฟดบอกบอกแล้ว เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จทีเดียวเลยนะคะ ทีนี้หยุดวิดีโอไว้ก่อน นี่นะคะ ยังยังไม่เดือด รอน้ำเดือดก่อนนะคะสำหรับน้ำขนมจีนหม้อที่สอง หม้อใหญ่มากนะคะ หม้อแรกหมดไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นหม้อที่สอง นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูน้ำ ถวายพระก่อน ขนมจีน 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 สวัสดีค่ะ